ปัญหาที่ผมกังวลนะครับหรือเรื่องของกรอบหน้าไม่ชัดกรอบหน้าไม่คมหน้าเริ่มตกแล้วทำให้ผมไม่มั่นใจในตัวเองนะครับในการพบปะกับลูกค้านะครับผมก็เลยลองค้นหาดูนะครับมีคลินิกไหนที่จะตอบโจทย์ที่จะแก้ไขปัญหาให้ผมได้บ้างนะครับผมก็เลยมาเจอที่ ที ซี Clinic ครับ มีหมอที่ชัดเจนที่มีคุณภาพนะครับที่การันตีด้วยรางวัลทำให้ผมเลือกที่ ที ซี Clinic ครับ
ของคุณแฝดจริงๆมีปัญหาตั้งแต่หน้าส่วนกลางแล้วก็หน้าส่วนล่างเช่นกัน หน้าส่วนกลางจะเริ่มมีความตกลงมานะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มมีร่องหน้าแก้ม เริ่มมีใต้ตานะคะ เริ่มมีร่องแก้มที่ชัดเจน ส่วนหน้าด้านล่างจะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีมุมหรือว่ากรอบของสันกรามอย่างชัดเจนนะคะ หลังจากแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าของคุณแฝดเนี่ยก็จะมีสันกรามมากขึ้น จะดูคมแล้วก็จะดูหล่อขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นจูวีเดอร์รุ่นโวลูมานะคะ วิธีสังเกตของแท้นะคะ เราจะสังเกตจากด้านหลังนะคะ จะมีสัญลักษณ์ อย. อยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ Code นะคะ มีตัวเลขล็อตวันผลิตวันหมดอายุนะคะ ซึ่งจะต้องตรงกับข้างในกล่องนะคะ หลังจากฉีดยกหน้าไปนะคะ เราฉีดบริเวณด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นการปรับโครงหน้านะคะ หน้าเนี่ยก็จะดูยกขึ้นทันที ตัว Indian Line หรือว่าร่องหน้าแก้มก็หายไปนะคะ ร่องแก้มก็ดีขึ้นทั้งๆที่เราไม่ได้เติมร่องแก้มเลยนะคะ
หลังจากที่ฉีดมาแล้วครับสดๆเลยนะครับเนี่ยก็รู้สึกว่าเส้นร่องหน้าแก้มนะครับแบบร่องแก้มเนี่ยถูกยกขึ้นนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับก็ทำให้รู้สึกว่ากลับมาสดชื่นอีกครั้งนะครับกลับมาสดใสอีกครั้งกลับมาเป็นสิบหกอีกครั้งครับผม
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของโครงหน้าทรุดนะคะ มีร่องตามใบหน้านะคะ หน้าห้อย ก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่คลินิกนะคะ ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ ที ซี Clinic และ The Clinic ทุกสาขาค่ะ